100 นิทานจินตนาการไม่รู้จบ เรื่องที่3 ฟองน้ำ ที่ชายหาดอันสวยงามแห่งหนึ่ง น้ำทะเลสีเขียวราวกับมรกตได้พัดพาเอาสิ่งต่างๆขึ้นมาติดอยู่บนหาดทรายสีขาวละเอียด ไม่ว่าจะเป็นซากปะการัง กระป๋อง เปลือกหอย ขวด เศษไม้ รวมไปถึงเจ้าฟองน้ำสีตุ่นที่ค่อนข้างเปื่อยยุ่ยชิ้นหนึ่งด้วย สวัสดีจ้านกนางนวล พวกเธอกำลังจะไปไหนเหรอ เจ้าฟองน้ำทักทายเหล่านกสีขาวที่โบยบินและส่งเสียงร้องอย่างอารมณ์ดีอยู่บนท้องฟ้า พวกเรากำลังจะไปที่ลำธารไปหาอาหารและพบเพื่อนๆน่ะ นกนางนวลตอบ ลำธารคืออะไร และอยู่ที่ไหนเหรอจ๊ะ เจ้าฟองน้ำซักไซ้ด้วยความสนใจ ลำธารก็คือที่ที่มีน้ำใสแจ๋ว มีความสดชื่นฉ่ำเย็น คล้ายๆกับทะเลนี่แหละ แต่ลำธารเล็กกว่า และน้ำในลำธารก็ไม่มีรสเค็มด้วย นกนางนวลบอก โอ้โห ฉันอยากไปที่ลำธารกับเธอจัง ฟองน้ำร้อง เราจะพาเธอไปเอง นกนางนวลกล่าวอย่างใจดี พร้อมกับบินโฉบลงมาที่พื้นทราย ฉันจะคาบเธอไว้ในปาก นกนางนวลบอกพร้อมกับคาบเจ้าฟองน้ำไว้ แต่เจ้านกกลับไม่สามารถยกเจ้าฟองน้ำขึ้นได้ เนื่องจากน้ำหนักตัวที่มากเกินไปของมัน ฉันพาเธอไปที่ลำธารไม่ได้แล้วล่ะ เธอตัวหนักเหลือเกิน นกนางนวลบอกพร้อมกับวางเจ้าฟองน้ำลงบนหาดทราย โอ้ ทำยังไงดี ฉันอยากไปที่ลำธารเหลือเกิน เจ้าฟองน้ำโอดครวญ มันร้องขอให้สัตว์ต่างๆ ช่วยพามันไปที่ลำธาร ทว่าสัตว์ทุกตัวต่างก็ปฏิเสธ เพราะว่าตัวของเจ้าฟองน้ำมีน้ำหนักมากเหลือเกิน ทั้งยังมีความเค็มจากน้ำทะเลอีกด้วย เวลาผ่านไปอีกหลายวัน เจ้าฟองน้ำยังคงอมน้ำทะเลไว้ ยิ่งเวลาผ่านไป มันก็ยิ่งอมน้ำทะเลไว้มากขึ้น ทำให้มันขยับตัวได้น้อยลงเรื่อยๆ แต่ถึงกระนั้น มันก็ยังมีความฝันว่าจะได้ไปลำธารสักครั้งอยู่ดี แม้จะไม่มีใครสนใจมันแล้วก็ตาม จนกระทั่งคุณสายลมได้พัดผ่านมาและเห็นเจ้าฟองน้ำที่เอาแต่พร่ำบ่น คุณสายลมจึงได้ถามด้วยความสนใจ ใครทำอะไรเธอเหรอ เธอถึงได้คร่ำครวญแบบนี้ ก็ทุกคนนะสิ ใจร้ายกับฉัน ฉันก็แค่อยากจะไปที่ลำธารเท่านั้นเอง แต่ทุกคนน่ะกลับใจร้ายไม่ยอมพาฉันไป เจ้าฟองน้ำตัดพ้อ ไม่มีใครพาเธอไปจริงเหรอ คุณสายลมถามย้ำ จริงๆก็มีหรอกนะ เจ้าฟองน้ำตอบเสียงอ่อย แต่เขาบอกว่าฉันน่ะตัวหนักเลยพาไปด้วยไม่ได้ เจ้าฟองน้ำเอ๋ย ก็ในเมื่อตัวเธอมีน้ำทะเลอยู่เต็มไปหมด แล้วตัวเธอจะไม่หนักได้ยังไง ทำไมเธอไม่บิดเอาน้ำทะเลออกจากตัวเธอก่อนล่ะ ตัวเธอจะได้เบาจนใครๆสามารถพาไปด้วยได้ คุณสายลมเตือนสติ จริงสินะ ฉันมัวแต่โทษคนอื่นจนลืมไปว่าฉันนี่แหละคือสาเหตุของปัญหา เจ้าฟองน้ำพึมพำอย่างได้คิด และถ้าฉันรู้สาเหตุแล้ว แล้วก็แก้ไข เธอจะพาฉันมาที่ลำธารได้ไหม ได้สิ ฉันจะพาเธอไปลำธารเอง คุณสายลมบอก แต่เธอรู้แล้วเหรอ ว่าเธอควรจะแก้ไขยังไง รู้สิ ก็แค่กำจัดน้ำทะเลออกจากตัวฉัน เท่านี้ก็หมดปัญหาแล้ว เจ้าฟองน้ำตอบพร้อมกับบิดตัวเองเพื่อเอาน้ำทะเลออกจนหมด จากนั้นก็นอนผึ่งแดดจนตัวของมันแห้งสนิท ตัวของเธอไม่หนักอีกแล้ว ฉันจะพาเธอไปที่ลำธารเอง คุณสายลมบอกพร้อมกับพัดเจ้าฟองน้ำลอยและล่องไปตามพื้นดินเพื่อเดินทางไปหาลำธารที่มันต้องการต่อไป จินตนาการสอนให้คิด แท้ที่จริงแล้วตัวเราเองควรจะต้องรู้จักพึ่งพาตัวเองเสียก่อน ก่อนที่จะหวังพึ่งผู้อื่น รวมถึงต้องพิจารณาถึงสาเหตุของปัญหาให้เข้าใจถ่องแท้ ก่อนที่จะตีโพยตีพายว่าอะไรออกไป